สวัสดีค่ะ ลี่นะคะจาก DIGITORY ทีมอบรมการตลาดออนไลน์ ที่ผ่านมาทาง DIGITORY ได้มีการเปิดคลาสที่ชื่อว่า DIGITORY Exclusive ขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นคลาสที่ผสมผสานกัน ระหว่างการปูพื้นฐานนะคะ ไปจนถึงการทำเวิร์กช็อปทดลองทำจริงนะคะในทุกๆวิชา เหตุผลที่เราเรียกมันว่า DIGITORY Exclusive เนี่ยเป็นเพราะว่าเราจำกัดผู้เรียนแค่ แปด ที่นั่งต่อคลาสเท่านั้น นั่นหมายความว่าคุณจะได้เรียนกับผู้สอนอย่างใกล้ชิดนะคะ แถมยังได้ consult หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมด้วย ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ ที่เราได้เปิด DIGITORY Exclusive มาเนี่ย วิชาที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยอันดับหนึ่งก็คือ LINE Official Account ค่ะ เหตุผลที่ LINE Official Account ได้รับความนิยมสูง เป็นเพราะว่า LINE เพิ่งมีการประกาศนะคะ เปลี่ยนจากแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า LINE Ad ให้มาเป็น LINE Official Account ทำให้หลายคนเนี่ยอยากจะมาอัปเดตความรู้ค่ะ เพราะฟีเจอร์เนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น การใช้งานเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์กับธุรกิจได้มากขึ้นด้วย ในวิชานี้เราก็จะมีสอนทั้งที่เป็นภาคทฤษฎี และเป็นภาคปฏิบัติด้วยค่ะว่าสามารถทำจริงได้ยังไง โดยคนบรรยายเนี่ยก็จะเป็นลี่เองค่ะ ที่เป็น LINE Certified Coach ของปี สองพันสิบเก้า และยังเป็นหนึ่งใน Recommended List ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เมื่อมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆมา เราจะมีการอัปเดตบอกให้ทันที ส่วนวิชาที่ สอง ของเรานะคะ วิชาที่รับความนิยมไม่แพ้กันเลยก็คือ Facebook Advertising ค่ะ การเรียนโฆษณาบน Facebook คุณจะได้เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานนะคะ หลักการปรับแต่งแฟนเพจยังไงให้มีประสิทธิภาพนะคะ พร้อมที่จะเอาไปทำโฆษณาจริง เรียนรู้โครงสร้างโฆษณานะคะ วางแผนการเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ถูกต้อง รวมถึงเอาแผนที่ทำเนี้ยไปลงมือทำจริงในเวิร์กช็อปที่อยู่ในวิชานี้เลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วเรายังมีสอนวิธีการอ่านค่าวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ดึง report ออกมา จบครบภายในวิชาเดียว วิชาถัดมาที่รับความนิยมไม่แพ้กันเลยนะคะสำหรับคนที่มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว นั่นก็คือ Google Analytics ค่ะ เป็นการอ่านข้อมูลจาก Google Analytics ใช้ประโยชน์ของ Analytics ให้สูงที่สุดเพื่อเอาไปวิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงตัวเว็บไซต์ของคุณให้ดียิ่งขึ้น ในวิชานี้เราจะสอนหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ Report A A B C เนี่ยสอนครบทุกตัวที่คุณจำเป็นต้องใช้นะคะ พร้อมทั้งยังช่วยดูด้วยว่า บนเว็บไซต์ของคุณมีการติดตั้งได้ถูกต้องแล้วหรือเปล่านะคะ เพราะถ้ายังมีส่วนไหนที่ติดตั้งได้ผิดนะคะ อาจจะเก็บค่าข้อมูลได้ไม่ถูกต้อง ส่วนถัดมานะคะ วิชาที่รับความนิยมอีกเหมือนกันนะคะ ของ DIGITORY Exclusive ก็คือ Content ค่ะ Content เป็นวิชาที่ผสมผสานนะคะ ทุกศาสตร์เลยไม่ว่าจะเป็นการเขียน การวางแผน การเล่าเรื่องนะคะ การร้อยเรียงเรื่องราวสัมผัสคำต่างๆ นานา ซึ่งวิชานี้จะมีสอนให้คุณทั้งหมด เราจะมีการบอกว่าคอนเทนต์ประเภทไหนเหมาะกับช่องทางแบบไหนนะคะ สอนให้คุณคิดเป็น ให้คุณสามารถดีไซน์ Key Message ของแบรนด์ของคุณเองนะคะ และสื่อสารออกไปกับกลุ่มลูกค้าได้ทำให้เวลาไปวางแผนทำแคมเปญโฆษณาในช่องทางต่างๆเนี่ย มันก็มีประสิทธิภาพในการสื่อสารที่ดียิ่งขึ้น นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ อีกหนึ่งวิชาที่เรามีเปิดและค่อนข้างหายากเลยนะคะ ก็คือวิชา Twitter ค่ะ Twitter Advertising หรือการซื้อโฆษณาบน Twitter เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าในสมัยก่อนเราไม่สามารถซื้อโฆษณาบน Twitter ได้ด้วยตัวเอง แต่ตั้งแต่ที่ Twitter ได้มีการประกาศออกมานะคะ คุณสามารถซื้อโฆษณาบน Twitter ได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะต้องซื้อโฆษณาแล้ว ควรเรียนรู้นะคะว่าหลักการซื้อโฆษณาที่ถูกที่ควรบน Twitter เนี่ยมีอะไรบ้าง เครื่องมืออะไรที่คุณสามารถเอามาหยิบใช้ได้ และขอแอบบอกเลยนะคะว่า Twitter เนี่ยมีความพิเศษอยู่ตรงที่การเลือกกลุ่มเป้าหมายค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามันพิเศษยังไงนะคะ ขอเชิญมาเรียนที่ DIGITORY Exclusive ค่ะ และสุดท้ายนะคะ อีกหนึ่งวิชาที่เราก็มีเปิดสอนเหมือนกันนะคะ ก็คือ Google Ads ค่ะ หรือในสมัยก่อนที่ทุกคนเรียกว่า AdWords นะคะ ก็คือการซื้อโฆษณา เอส อี เอ็ม เพื่อให้ผลการโฆษณาของคุณติดอันดับบนหน้า Google Search เรามีสอนนะคะ ถึงแม้ว่าวิชาที่เราสอนเนี่ยจะเป็น Google Ads ก็จริง แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ เราจะมีการผสมผสานและแทรกข้อมูลพื้นฐานของการทำ เอส อี โอ เบื้องต้นเข้าไปด้วยนะคะ เรียกว่าเรียนแค่คลาสเดียว คุณสามารถรู้ได้ทั้ง เอส อี โอ และ เอส อี เอ็ม นำกลับไปใช้ประโยชน์กับธุรกิจของคุณได้เลย ฟังแล้วถ้าคุณสนใจนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ โปรโมชั่นของเราเนี่ย หากคุณชำระเงินก่อนเรียน เจ็ด วันนะคะ ชำระเงินก่อนเรียน เจ็ด วัน คุณจะได้รับส่วนลดทันที ห้าร้อย บาทนะคะ จากมูลค่าเต็มเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน บาท ชำระก่อน เจ็ด วัน คุณจะได้รับสิทธิพิเศษในการชำระแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หากคุณสนใจ DIGITORY Exclusive นะคะ แล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในทีม DIGITORY เนี่ย สามารถติดต่อได้ที่นี่เลยค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ หรือว่าติดต่อผ่านช่องทางต่างๆที่โชว์ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ รอคุณอยู่นะคะ มาเรียนกับลี่นะ